ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็ วันอังคารที่หกสิงหาคม ซึ่งตรงกับขึ้นสองค่ำเดือนเก้าปีมะโรง สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันนี้ เราก็มาพูดถึงดวงรายวันกันว่าเป็นอย่างไร ในแต่ละวันนั้น การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล คำโบราณท่านก็กล่าวเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรืออาคารบ้านช่อง เราก็ต้องดูฤกษ์ดูชัยกันก่อนว่า จะเป็นอย่างไรในช่วงที่เราออกไปนั้น จะดีหรือไม่ดีถ้าหากว่าเราออกในยามที่ดี เราก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา เราจะทำอะไรก็จะเกิดมรรคเกิดผล ในวันนั้นถ้าหากว่า เราออกไปในยามที่ไม่ดีก็จะเป็นอัปมงคลกับตัวของเรา ก็ถือว่าวันนั้น เราจะทำอะไรก็จะติดจะขัดอยู่เสมอในช่วงของวันนั้นหรือว่าวันที่เราออกไป เรามาดูในเรื่องของท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์กันบ้างสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกจากบ้าน สำหรับท่านที่ตื่นนอนตอนเช้าในวันนี้ ถ้าหากว่าท่านจะล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้สำหรับสี สีที่เป็นมงคล จะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านนั้นก็คือสีแดงจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ เรามาดูในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ การงานของท่านนั้นจะมีงานเข้ามาหาท่านอย่างมากมายในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานส่วนตัว หรือว่าท่านเปิดกิจการค้าขายท่านจะขายดิบขายดีจะมีเงินมีทองเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะมีทั้งลูกค้าหน้าเก่าและหน้าใหม่เข้ามาใช้บริการกับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการเงินในวันนี้ท่านระวัง ในช่วงเช้าๆจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงของตอนเช้าๆแต่พอถึง ในช่วงของตอนเย็นๆท่านอาจจะมีรายรับได้จับเงินก้อน ก็เป็นไปได้นี่สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ในเรื่องของคนรักในวันนี้จะดูเอาอกเอาใจเราดีจะช่วยเราประกอบกิจการค้าขายถ้าหากว่าเรามีงานร้นมือเขาก็ช่วยเราในวันนี้ก็ถือว่าโอเคในเรื่องของความรักในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้สำหรับสี สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์และมีอำนาจมีวาสนาในตัวของท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ เรามาดูในเรื่องของการงานการงานสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้การงานของท่านนั้นอาจจะมีงานที่เรียกว่าเข้ามาหาท่าน เป็นงานจุกจุกจิกจิกหรือว่าเป็นงานที่เรียกว่าต้องทำอย่างพิถีพิถันถ้าหากว่าท่านทำงานเป็นส่วนตัวของท่านให้ท่านระวังอาจจะมีการผิดพลาดได้ให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงานในวันนี้ในเรื่องของการเงินการทองการเงินในช่วงของตอนสายๆบ่ายๆท่านจะมีรายรับเข้ามาหาตัวท่านท่านอาจจะได้จับเงินเป็นปึกก็เป็นไปได้ในวันนี้แต่ในช่วงของตอนเย็นๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างในวันนี้ สำหรับในเรื่องของคนรักคู่ครองของเราในวันนี้อาจจะมีการจู้จี้หงุดหงิดหน่อยบางทีก็เอาแต่ใจตัวเองพูดอะไรก็ ทำใจน้อยพูดแล้วก็จะทำให้ตัวเรานั้นต้องหงุดหงิดตามไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะต้องใจเย็นๆจะเป็นการดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีอำนาจและจะมีวาสนาอีกต่างหากในวันนี้สำหรับสีสีที่เป็นมงคล ก็คือสีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์จะมีอำนาจมีวาสนากับตัวของท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ในวันนี้เรามาดูในเรื่องของการงาน การงานในวันนี้ให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงาน อาจจะมีการแข่งขันกัน หรือว่าจะมีการที่เรียกว่าเอารัดเอาเปรียบถ้าหากว่าเราทำงานส่วนรวม หรือว่ารวมกันทำหลายคน อาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกันและอีกอย่างหนึ่ง อาจจะมีการชิงดีชิงเด่นกันในตัวของเราอีกต่างหาก ในช่วงนี้ก็ขอให้ระวังที่ทำงานร่วมกัน อาจจะมีการกระทบกระทั่งกันได้ในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการเงินในช่วงเช้าท่านจะมีรายรับเข้ามาหาท่าน ก็รู้สึกว่าจะมีเงินเข้ามามากมาย บางทีบางท่านนั้นอาจจะต้องเคลียร์กันอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการเงินในวันนี้ อาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมอีก ในท่านระวังให้ดีในช่วงนี้ แต่พอถึงในช่วงของตอนเย็นๆ ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นัก ในเรื่องของคนรักในวันนี้ ถ้าหากว่าเขาอายุน้อยกว่าเรา เขาก็จะตามอกตามใจเราดี จะทำอะไรก็เป็นที่ปรึกษาหารือ ให้ความคิดเห็นกับตัวเราในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควัน ให้ท่านหันหน้ามาทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวัน ในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลก็คือสีชมพู จะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีอำนาจและมีเสน่ห์กับตัวของท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานในวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่าน ท่านจะทำอย่างสบาย เพราะว่างานทุกสิ่งทุกอย่างท่านเคยทำมาแล้วทั้งนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะมีความสำเร็จเกี่ยวกับในเรื่องการงาน งานบางสิ่งบางอย่างท่านทำแล้ว อาจจะมีชื่อเสียงเข้ามาหาตัวท่านอีกก็ได้ ในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการเงินการทอง การเงินในช่วงของตอนเย็นๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวัง ในเรื่องของการจ่ายในช่วงของตอนเย็นๆ ในช่วงของรายรับก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆ ในช่วงตอนเช้ามาหาตอนบ่าย อาจจะมีเงินเข้ามาหาท่านแต่ก็ไม่มากเท่าไรนัก ในเรื่องของคนรักในเรื่องของคู่ครองในช่วงนี้ก็เอาอกเอาใจดีจะทำอะไรก็ให้ความปรึกษาหารือกับตัวเราได้ดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ กลางคืนกันบ้าง ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีฟันบุรีจะเป็นสีที่มีอำนาจและมีเสน่ห์ในตัวของท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์หรือว่าที่สูงสูงต่ำต่ำหรือว่าที่เสี่ยงภัยให้ท่านระวังอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวของท่านได้ในช่วงนี้ในเรื่องการเงินการเงินท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในวันนี้ก็ถือว่าในเรื่องการเงินนั้นท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอไม่ขาดมือ ในเรื่องของคนรักวันนี้ก็แลดูจะเอาอกเอาใจดีไม่มีอะไร เขาก็จะช่วยเหลือเราดี จะเป็นที่ปรึกษาหารือกับเราดีในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้สำหรับสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเหลือง จะเป็นสีที่มีอำนาจมีวาสนาดวงชะตาของท่านจะดีจะเป็นเสน่ห์อีกต่างหากในช่วงของวันนี้เรามาดูในเรื่องของการงานการงานถ้าหากว่าท่านทำงานค้าขายจะขายดิบขายดีจะขายคล่องจะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะขายดิบขายดีไม่ว่าจะขายทางหน้าร้านหรือจะขายทางออนไลน์จะขายได้ขายดีในวันนี้ในเรื่องการเงินอีกเช่นเดียวกันจะมีรายรับเข้ามาหาท่านมากกว่ารายจ่ายในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของคนรัก คนรักในวันนี้ก็รู้สึกว่าจะแง่งอนกับเราพูดจาอะไรต้องระมัดระวังอาจจะคอยจ้องจับผิดเราอีกต่างหากเพราะฉะนั้นจะพูดจะจาอะไรต้องระมัดระวังกันให้ดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควัน ให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นเอกลักษณ์และมีอำนาจมีวาสนาสำหรับสี สีที่เป็นมงคลท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้ก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านจะเป็นสีที่มีเสน่ห์อีกต่างหาก ในเรื่องของการงานการงานในวันนี้ท่านทำงานอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยจะมีงานหนักเข้ามาหาท่านรวมถึงงานยุ่งงานยากงานเล็กงานใหญ่งานจุกจุกจิกจิกจะมีอีกในวันนี้ให้ท่านระวังให้ดีสำหรับในเรื่องของการงานอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการเงินในวันนี้ในช่วงบ่ายๆท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่พอถึงตอนเย็นท่านก็จะมีรายรับเข้ามาหาตัวท่านในวันนี้ในเรื่องของคนรัก คนรักก็เอาอกเอาใจดีไม่มีอะไรในวันนี้จะตามใจเป็นที่ปรึกษาหารือกับเราได้ดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ถ้าหากว่าท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้สำหรับสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล จะเป็นสีที่มีอำนาจและมีวาสนามีเสน่ห์อีกต่างหากในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานในวันนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรก็จะไม่หนักใจเพราะว่าจะมีลูกน้องคอยช่วยและจะมีคนคอยสนับสนุนท่านจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือท่านในเรื่องของการงานและงานบางสิ่งบางอย่างที่ท่านทำนั้นอาจจะมีชื่อเสียงมาหาตัวท่านอีกก็ได้ในช่วงต่อไป ในเรื่องของการเงินในวันนี้การเงินการทอง จะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาหาท่านทุกช่องทางท่านมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในวันนี้ในเรื่องของคนรักคนรักก็ รู้สึกว่าถ้าหากว่าอายุมากกว่าเราเขาจะบ่นจู้จี้งูงี้งอแงหรือว่าจะแสนงอนใส่เราในวันนี้ให้ท่านทำใจดีๆเข้าไว้ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีเองในช่วงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านได้เข้ามาติดตามรับฟังดวงประจำวันสำหรับวันนี้ จนครบเจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านนั้นจงประสบกับความสุขความเจริญไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังสมความที่มุ่งมา่และปรารถนาก็ขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดี